สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองนะคะ วันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ คุณครูแตงจะมาสอนในเรื่องมารยาทเด็กดี มารยาทเด็กดี นักเรียนเตรียมหนังสือ ขึ้นมาเรียนพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูจะบอกถึง เรียนในชั่วโมงนี้เราจะศึกษาถึงเรื่อง มารยาททางสังคม การปฏิบัติตนตามแบบอย่างทางสังคมนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ มารยาทสังคม มารยาททางสังคมหมายถึง ระเบียบแบบแผนที่เราควรปฏิบัติหรือควรละเว้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น รวมทั้งชุมชนและคนหมู่มาก มารยาททางสังคมที่นักเรียนควรรู้จักมีดังนี้ เรื่องที่หนึ่งก็คือ มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ เราจะต้อนรับหรือเราจะ ปฏิบัติตนอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ บิดามารดาหรือผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีพระคุณ เป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรามา เราจึงต้องมีมารยาทที่ดีต่อท่าน ไม่ใช่ว่า ร้องโวกเวกโวยวายเวลาพ่อแม่ทำไม่ได้ต่างทำไม่ได้ตามใจเราได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้ วิธีการปฏิบัติตนคือ หนึ่ง เมื่อบิดามารดา มาถึงบ้าน เราควรทำยังไงคะนักเรียนเมื่อพ่อแม่ของเรา กลับมาจากที่ทำงาน หรือไปซื้อของกลับมาบ้าน หรือไปธุระต่างๆแล้วกลับมาบ้าน สิ่งที่นักเรียนควรทำก็คือ หนึ่ง กล่าวคำทักทายและแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ สอง ช่วยถือของแล้วนำไปเก็บให้เรียบร้อย ไม่ใช่เรียกให้เพื่อน หรือให้พี่ หรือให้น้องมาเก็บของช่วยพ่อแม่ ส่วนตัวเองก็เฉย สาม นำน้ำมาให้บิดามารดา หรือผู้ปกครองดื่ม สี่ สนทนาซักถามบิดามารดาหรือผู้ปกครองด้วยด้วยถ้อยคำที่สุภาพและอ่อนน้อม ไม่ใช่ ถ้อยคำที่ฟังแล้วพ่อแม่ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิม ดีไหมคะ เป็นการทำที่ดีไหมคะ ไม่ดี ต่อไปการต้อนรับแขกของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เราจะปฏิบัติตนอย่างไร ต้อนรับอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเลย เราต้อง เมื่อมีพ่อไอเมื่อมีแขกมาหา พ่อกับแม่ที่บ้านเรา อันดับแรก เราต้องแสดงความเคารพทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เชิญเข้ามานั่งใน เชิญเข้ามานั่งในบ้านก่อนครับ พูดจาสุภาพ แล้วจากนั้นก็หาน้ำมาให้แขกดื่ม หรือมีของว่างมาต้อนรับแขก ในขณะที่ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเราคุยกับแขก เราก็ควรเล่นเสียงดังไหมคะนักเรียน ร้องเพลงเสียงดังโหวกเวกโวยวายได้ไหมคะ ไม่ได้ เราก็ควรอยู่เงียบๆ ถ้าเราจะเดินผ่านญาติ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เมื่อเราจะเดินผ่านใครนะคะนักเรียน ผ่านแขกของพ่อแม่ที่มาหาเรา เราทำไงคะนักเรียน เราเดินดุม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 ไปเลยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เป็นมารยาทที่ไม่สุภาพ นักเรียนควรเดินก้มตัวเล็กน้อย แล้วก็เดินอย่างเงียบๆนะคะ ในขณะที่พ่อแม่คุยกับแขกที่มา เราจะพูดแทรกได้ไหมคะ เราจะพูดไม่ได้นะคะเรียน เพราะเป็นการเสียมารยาทอย่างแรง ฉะนั้นเมื่อแขกมาแล้วเราก็ควรจะอยู่เงียบๆของเรา ให้เขาคุยธุระกับพ่อแม่ของเราให้เรียบร้อย ให้เสร็จให้เรียบร้อย เราจะถามพ่อแม่ตอนนั้นได้ไหมคะ ยังค่ะ ให้ขอให้แขกกลับไปก่อนนะคะ เมื่อแขกจะลากลับ ควรแสดงความเคารพแล้วกล่าวคำลาอย่างสุภาพ ถ้านักเรียนทำได้แบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะเป็นเด็กที่น่ารัก แขกที่มาบ้านก็จะชื่นชม เวลาแขกที่มาบ้านชื่นชม ลูกชื่นชื่นชมเราให้พ่อแม่ นักเรียนคิดว่าพ่อแม่ของเราจะภูมิใจไหมคะ ภูมิใจค่ะ พ่อแม่ก็จะภูมิใจว่าเออเราเลี้ยงลูกมา ลูกเราเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กที่มีความเคารพ เป็นเด็กที่พูดจาสุภาพเป็นต้นค่ะ วันนี้ไม่ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราจะเรียนกันแค่มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ แล้วก็การต้อนรับแขกของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง สัปดาห์นี้เราจะเรียนอยู่สองเรื่องนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำสองข้อ โดยจดสองข้อนี้ลงในสมุด ทำเครื่องหมายกากบาทข้อที่ถูกต้อง ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายลงในไลน์กลุ่มในชื่อของนักเรียนในอัลบั้มเลยนะคะ คุณครูกำลังทยอยตรวจงานนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำงานส่งคุณครู ก็ขอให้รีบทำส่งนะคะนักเรียน เดี๋ยวจะไม่มีคะแนนกันนะคะ วันนี้คุณครูแตงก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูคุณครูก็สวัสดีค่ะ